สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบ้านน็อคดาวน์ By ช่างจิวนะคะ ใน EP นี้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเรียกร้องกันเข้ามาเยอะนะคะว่า อยากให้เราทำบ้านหลังเล็กๆกระทัดรัด พอได้พักผ่อนบ้าง วันนี้เสนอเลยค่ะ หลังนี้เลยค่ะ หลังเล็กๆ น่ารักน่ารักค่ะ หลังนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่ 2.5 คูณ 4 เมตร รวมระเบียงแล้วนะคะ ด้วยพื้นที่ของลูกค้านะคะไม่มีไฟฟ้าใช้งานนะคะ เราก็เลยแนะนำว่าให้ติดโซลาร์เซลล์ชุดนอนนาไป 1 ชุดนะคะ ในชุดนี้นะคะเราสามารถใช้ไฟฟ้าสว่างได้ พัดลม หม้อหุงข้าวแล้วก็ทีวีได้นะคะ ค่ะส่วนภายในนะคะเราปุฝ้าผนังเป็นไม้สักให้เลยนะคะ ไม้สักทั้งหลังเลยค่ะ ราคาบ้านบวกชุดโซลาร์เซลล์ 1 ชุดอยู่ที่ 165,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามได้ที่ 086-4256614 นะคะ ช่างจิวค่ะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ บ้านน็อคดาวน์ By ช่างจิวค่ะ สวัสดีค่ะ